แม่หมูตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี หัวอกเดียวกัน บอกถูกทิ้งจนซึมเศร้า กลายเป็น Talk of the Town ในโลกออนไลน์อย่างเลี่ยงไม่ได้ สำหรับปมดราม่าการ unfollow Instagram ของหวานใจ ลูกชายอย่างสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก สำหรับแม่หมูพิมพ์ผกา แม่ของพระเอกดังอย่างนายณภัทรที่ถูกจับตามองอย่างมากว่าทำไมไม่ชอบสาวใบเฟิร์นแล้ว ทั้งๆที่ตอนแรกเป็นคนยุให้นายจีบเอง ซึ่งต่อมาแม่หมูได้ออกมาเคลียร์ โดยได้บอกว่าลูกๆไม่ได้อัน เป็นแม่เองที่บล็อกลูกๆและทีมงานลูกๆ เพราะไม่อยากเห็นจบนะ คืบหน้าล่าสุดใน เฟซบุ๊ก ของแม่หมูในคลิปที่แม่หมูโพสต์เป็นคลิปรอบๆบ้านที่เงียบเหงาในวันที่ฝนตก พร้อมเพลงพรุ่งนี้ไม่มีจริงของปานธนพร แวกประยูร ซึ่งหลังจากมีการโพสต์ไปมีชาวเน็ตรายหนึ่งออกมาคอมเมนต์ในรูปว่าสิ่งที่แม่หมูเป็นตอนนี้คือสิ่งที่หนูกลัว เพราะหนูเลือกที่จะอยู่กับลูกมากกว่ามีผู้ชายใหม่เข้ามา เพราะรักลูกมากทั้งๆที่ทำใจไว้ว่าลูกก็ต้องมีชีวิตของตัวเอง แต่หนูก็ทำใจไม่ได้อยู่ดี เพราะเราอยู่กับเขาตลอด พอเขามีคนรักมันทำให้หนูรู้สึกแย่ รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง เพราะความคิดมันจะวนเวียนว่าลูกเคยอยู่ตรงนี้ ลูกเคยทำอะไร เล่นพูดคุยกับเราตรงนี้ แต่ตอนนี้มันเหมือนว่างเปล่า เพราะชีวิตเรามีแต่เขา พอไม่มีเขา เราก็จะเหงาทั้งๆที่รู้ แต่ก็ได้แต่ทำใจ แต่มันกลับทำให้เรากลายเป็นซึมเศร้า เพราะความรักที่เรารู้และเข้าใจลูก มันก็ยากที่จะทำใจอยู่ดี เพราะชีวิตลูกเพิ่งเริ่ม แต่ชีวิตเรามันจะเริ่มใหม่มันยากมาก กับความรู้สึกเป็นแม่ ด้านแม่หมูก็มาตอบกลับว่าอยากเขียนตอบนะคะ แต่กลัวนักข่าวเอาไปเขียนต่อ หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตมากมายมากดไลค์และวิจารณ์สนั่นในโพสต์นี้นั่นเอง เป็นกำลังใจให้หนุ่มนายณภัทร สาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก และแม่หมูด้วยนะคะ ขอขอบคุณอินสตาแกรมนายณภัทร ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก และแม่หมู ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ